ติดตามความเคลื่อนไหวของพวกเราทางศิลปินอีสานแฟนเพจพร้อมกับรถแห่ศิลปินอีสานออนทัวร์พร้อมกับทางช่องทางของ YouTube โหน่งวิชิตชัย Channel พร้อมกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับผมคนไพ่หักน้ำกันแล้วกันเนาะ อย่าลืมติดตามด้วยพี่น้องเด้อ นะครับผมสำหรับโปรโมชั่นวันเกิดก็ยังมีคือเก่าครับผมสำหรับโปรโมชั่นวันเกิดนะครับ ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโปรโมชั่นวันเกิดมีเค้กให้นำนะครับผมและ
เครื่องหนึ่งเครื่องหนึ่งเครื่องหนึ่งวัดเครื่องหนึ่งกรรมการเครื่องหนึ่งวัดเครื่องหนึ่งกรรมการเครื่องหนึ่งเครื่องหนึ่งเครื่องหนึ่งวัดเครื่องหนึ่งกรรมการเครื่องหนึ่งซื้อเราเครื่องหนึ่งให้วัดหาลอย
โอ้ โอ้ เดี๋ยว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  ซุ่มขี้เหล่านี้มาแต่ทางไหนเนี่ย
แม่งคนขึ้นลายเด้อมาหยังวะ
โอ้ยขึ้นมาหยางพาขึ้นมาหยาง
เดี๋ยวอย่าเอื้อนนายว่าขี้เรา
ฮะ
อายแค่คนเขาที่ข้อแหงซื่อๆดอก
โอ้ยพากันขึ้นมาหยาง
แม่บักในของแท้มา
ไปคอนเสิร์ตอยู่ไหมโอ้ยนอ
ฟัง
อะ
อ่าไอซีโวเรื่องหนึ่งสู้ฟัง มึงว่าบอสโหน่งชีทีบ่
เฮ้ยอย่าเบาเพื่อนบอเด้ออย่าเบา
ฮะ
มึงว่าบอสโหน่งเหรอชีทีบ่
เพื่อนนะบอก
ข่อยบ่ได้ยิน
ไอ้ว่าชีทีเลย
โอ้ยพากันเบาเพื่อนบอเด้อเนี่ย
อยากกินเบียร์
เออ
บ่เสือกินเอง
อือ
ล่อบักบ้านไปเตะตะกอ เสียเราปูปูยักบาท
โบเกียวเด้อวะ
ปัวละหกร้อย
บักเสือ ฮะ
อย่าเว้าแห้งข่อยเป็นกรรมการ
เอาสิวัดเครื่องหนึ่งกรรมการเครื่องหนึ่งวัดเครื่องหนึ่งกรรมการเครื่องหนึ่งซื้อเราเครื่องหนึ่งให้วัดหาลอย มามามาเมื่อนี้วันแม่นั่งกินเราสิแตกเรากันเท่าโอ้คนหลายเหลว
วันแม่เขาหาเงินไปไหวแม่สนอก
ฮะ
เอามองนี่ตีเอามองนี่ตี
เดี๋ยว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 
โอ้ยจากอะไรเดี๋ยวเว้ย
ครูบาจ้าหมอเซียวเพื่อน
จะมากินเหล้าจะไหนเนี่ย
เพื่อนเพื่อนเพื่อน เฮ้ยไอ้เพื่อน
ฮะ
เฮ้ยสวัสดีเว้ยเฮ้ยเพื่อน
อืม
เพื่อนดิ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ประกันทางอย่างเดียวนี่
เอา
ลูกทุกข์กระซวยเพราะซ้ำทุกข์ลูกรวยกระซวยเพราะซ้ำรวย โคตรแม่งเอ้ย แม่หาเงินหาทองไปเปิดการเปิดงานมาเนี่ยโคตรแม่ลูกมานั่งแดกจังสิ บักต้น ลูกเขาไม่เกิดเดี๋ยวนี้
เอาให้แม่แจ็คโบกดู
เอาแม่
ลูกแม่เมื่อกี้ นาเท่าคือหมาอยู่ให้กับมาเป็นมูในเขา
ตาแตกว่าเพื่อนตีแม่
เอ๊ะ
นั่งกินเราเด้นี่
นั่งกินเราเท่าความสิตายไปเขาวัดเดี๋ยวเราเมื่อบังนาเท่า บักต้น
ยังเลยแม่
กูเลี้ยงมึงมาพ่อมึงจะตายแม่มึงจะมือบ้านเขามาเนี่ย เขามามึงไปออฟกะลีวอกิ้งมาสามตัวมือบ้านเนี่ย
ป้าคือเบิร์ดผมนะ
อีหลีเดีย
โอ้ยเจ้าก็ว่าไปทั่วเนาะ
อีหลีเดีย
กะลีว่ากิ้งอยู่ใส่ข่อยสีแต่กระเทยเลยล่ะ
กระเทยนั่นแหละเขามาเอาในก้นกันกูสามหมื่นเนี่ย กะลีวอกิ้งแม่มึงจะแพงเพราะสามหมื่นมันก็ตกตามึงติ
แม่แม่
เมื่อบ้านก็ไปออฟสองร้อยห้าสิบแล้วกะลีต้นมะพร้าวนะ
แม่เขาหลอกเงินเจ้าเร็ว ข่อยบ่สีดอกอันสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมน่ะข่อยสีแต่หูดำๆข้างหลัง
หัวแบบแบบอีห้านั่นติ
ไอ้ล่ะ โอ้ย
กระเทยซ้ำนี่มึงกะเอาติ
กระเทยแม่มึงสันไงเถอะวะ
เมาเอ๋อคือหมานี่
ฮะ
กูให้มึงแดกเหล่าเลดเหล่าแบกมาแดกเหล่าขาวแล้วซุปนาแหล่ๆนี่ติ บักฮาก็คือกัน แดกเหล่าขาวจะนามึงเท่าเลยบักส้นตีน
เหล้าขาวมันเป็นหยังล่ะแมวเหล้าขาวมันเป็นหยัง
โอ้
กสินาเท่าคือมึงนี่แล้ว
แม่
คอยไม่ได้กินตากแดดเด้อล่ะ
เอาเอาเอาสิไปแม่ไป
เป็นยัง
เจ้าสิมาด่าข่อยสิมูสิพวกบ่ได้เด้
เป็นยังว่าแม่นาพ่อกูได้ล่ะ
ข่อยอายหมู่อายพวกได้แม่
บักคาท้องเสียใจมึงขายน้ำท่อมรวยแมันบ่ ฮะ
โอ้ยเมียมันรวย
ขายน้ำท่อมรวยติสันดาน
เมียมันรวย
น่ายัง
โอ้ ไกวร้องเพลงซื้อมาเห็นว่าเป็นกะลี
แม่แม่โอ้ยอย่าเว่าดูบ้านนั่นแม่แม่
กูเงือดไหล
เดี๋ยวมันสิมีอารมณ์นี่แม่
อารมณ์อย่าง
เอาอารมณ์คุยแข็งข่อยนี่แล้ว
โอ้ย
ไม่แม่
สันดานเอ้ย
แม่กับพ่อเบนได้ข่อย
กูสิสาบมึง
ทราบอีหยังข่อยอีก
สาบหยังล่ะแม่
โลกบดีกูเป็นกะหรี่มาสิบปีจกไปเงินไม่ท้องเนี่ย กูไปขายหีเกาหลีแปดปีหีกูว่ากูอ้าเบิดเนี่ย เอาเงินใหม่มึงมาถลุงเพราะซ้ำนี่ติบักสันดาน
เอาละแม่เอาละข่อยข่อยอายหมูแม่
กูถามไม่เอา ไอ้กระสร้างแม่มึงแล้ว
เอาเงินมาซื้อเราเลยแม่ยัง
กูบ่มีมึงเลยบักสันดาน
โอ้ย เอา
โอ้ ไปเกาหลีนี่กูขายหีจนน้ำหีกูเป็นน้ำแข็งเนี่ย แต่ละบาทแต่ละสตังค์ให้มึงซื้อแต่ละเงินแต่ละทองเนี่ย มึงเคยสนใจกูบ่
กูก็
แม่กูไม่อยากด่ามึงเลยไอ้หน้าหือ
กูก็ กูก็ว่าอยู่กูเกิดมาน่ะคือไผน่ะคือพ่อคือพ่อคือแม่ เราว่าได้วะแม่เป็นกูเป็นแม่กูเป็นกะหรี่
เถียง มึงเถียง
เอ้ยอย่าให้แม่เสียใจ
แม่ นี่ยังกระดอกกระเดียดเลยเอาเงินมาซื้อเรา
เฮ้ย แม่นั่นน่ะแม่นั่นโอ้ย
วะ
กูสิสาบมึง กูสิสาบมึง
ตามยัง
ให้มึงเป็นเปรตเป็นสัมภเวสีบักสันดาน
โอ้ย
นี่นี่เถาเราไปนอน
เกิดซาไหนมึงเป็นเป็นสัมภเวสีเป็นกะลีโค้งดงตาลบักซัด
โอ้ มีแต่อีก็อีมิวสิกเราไปตีวะเลยอยู่นั่น โอ้ นี่แหละ มันมาเข้าใจ ชีวิตวัยรุ่น เราจะใส่แล้วแล้วเอามาแม่
เออพากินหลายเด้อ
ไม่ เอามาแม่เทมาแม่เราไม่
กินน้ำเนี้ยเห็นว่ากระไดเรา
หน่อยพวก
บุญคุณแม่พ่อ ควรยอ
เป่ายิงฉุบเบิดแก้วเด้อบ่ได้แพ้เบิดแก้ว
ใส่หัว อย่าเจ้าจงอย่าคิดสัว ด่าพ่อ ตีแม่ จำจงจำเด้อเจ้า คนป้อนเขาพระคุณหลายแท้ ยามที่เพิ่นเฒ่าแก่ ให้เจ้าดูแล แทนคุณ เนื้ออุ่นแม่ยานแต่เจ้าหลงผิดให้คนบงการชีวิตแล้วบ่คิดพ่อบาปบุญ ดวงใจเจ้าหลงเชื่อคำเมียผัวแล้วเจ้ากะมาทำสัวต่อผู้ที่มีพระคุณ เฮ็ดให้แม่ห้องไห้ น้ำตาไหลบุญบุญระวังไว้เด้ออุ่น บาปกรรม มันผู้ใดที่เฮ็ดให้แม่ห้องไห้ ยามมันตายสิกลายเป็นสัมภเวสี โตสูงใหญ่มือสัมใบลานทรมานอีหลี ปากสำหูเข้มนอน ห้องให้ไผซอย กะบ่มีไผซอยได้ ฝากเป็นเรื่องราวสอนใจให้เจ้า คิดเบิ่ง เนื้ออุ่นแม่ย่านแต่เจ้าหลงผิดให้คนบงการชีวิตแล้วบ่คิดพ่อบาปบุญ ดวงใจเจ้าหลงเชื่อคำเมียผัวแล้วเจ้ากลับมาทำสัวต่อผู้ที่มีพระคุณ เฮ็ดให้แม่ห้องไห้ น้ำตาไหลบุญบุญระวังไว้เด้ออุ่น บาปกรรม มันผู้ใดที่เฮ็ดให้แม่ห้องไห้ ยามมันตายสิกลายเป็นสัมภเวสี โตสูงใหญ่มือสัมใบลานทรมานอีหลี ป กสำหูเข้มนอ ห้องให้ไผซอย กะบ่มีไผซอยได้ ฝากเป็นเรื่องราวสอนใจให้เจ้า คิดเบิ่ง มันผู้ใดที่เฮ็ดให้แม่ห้องไห้ ยามมันตายสิกลายเป็นสัมภเวสี โตสูงใหญ่มือสัมใบลานทรมานอิลี ปากสำหูเข้มนอ ห้องให้ไผซอย กะบ่มีไผ ซอยได้ ฝากเป็นเรื่องราวสอนใจให้เจ้า คิดเบิ่ง
สุดยอดมาสุดยอดแม่งเราอยู่หอยยังวะ
พระคุณเจ้า พระคุณเจ้า
เอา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  แม่กูเป็นยังวะ ฮะ แม่ แม่ แม่เจ้าเป็นยังแม่ แม่ แม่ โอ้ยเจ้าเผาเป็นยังนะแม่เนอะแต่พ่อตายก็จะเป็นตาญาติอยู่
เออ เออ
แม่
เออ
เจ้าเป็นยัง
สมัยกูเป็นวินสมัยกูเป็นกะหรี่วินมอเตอร์ไซค์ข่มขืนกูอยู่หน้าบอกกี้กับบ่เมื่อยป่านนี้ เออ
เอาเจ้าเป็น
คุณพระคุณเจ้า
เจ้าเป็นยังไงเนี่ยเป็นยังไง
เออ
แม่
มึงตีกว่าจะแตกดิ
เอา คอยลืมข้าวคอยเมา
แต่ละลูกเอ้ย
แม่
เออให้ฟังความพ่อความแม่
ครับ
เรายาปลาปิ้งมันบ่ดีดอกแม่ว่า
เป็นยัง
เออกินแล้วมีเมียตีเมีย มีผัวตีผัวซุ่มตัวหาเสื่องหดผัวคนผู้ได้ลูก
แม่
เอ
คัน
อ
คันเรายาปลาปิ้งมันพอดีเป็นอย่างมันคือขายอยู่
ปูพ้นดีซื่อๆดอกสองขวดแถมหนึ่งพุ่น
เอาติ
เออ
แม่
ปลาปิ้งแซ่บแซ่บบักนาเท่าสวนดีดี โอ้ย
แหงเอ้ยจักอีหยังดนใจ
บักลา ต่อไปเฮ็ดเอา ลูกบ่ฟังความพ่อความแม่ผีแก่ขมอนรก
ครับ
เด้อลูกเด้อ
ครับ
กะหรี่บ่ฟังความมอนแม่เราฝรั่งเถ่าสอบไปเสื่องบ่ใจคาตู่เด้อลูก
ครับ ผมขอโทษแม่ กระเทยเถ่าโอ้แม่แม่สิแตกเรากันแม่แม่เรามันว่าดีได้แม่
โอ้ ฮะ
แม่เรามันว่าดีเดี๋ยวค่อยกินแทนก็ได้ เออ เออ สมควรสมควรบ่
เออ โอ้จะเสียพี่น้องเอ้ยลูกกะลีเขาไม่เสีย ฟัง
ครับ
ฟังความพ่อความแม่
ครับ
ต่อไปนี้ตั้งใจเอา
ครับ
เออหมู่เจ้าคือกัน
ครับ
ได้เงินทองหลายๆฝรั่งเกาหลีออฟเทละสองหมื่นสามหมื่นกะโอนเมื่อบ้านอย่าทุ่มผู้ชายคาราโอเกะหลาย
เอา
นั่นมันแมน
แม่เจ้าก็หูเถอะ
เออกูเคยเป็น
ครับ
แม่อภัยแล้วล่ะลูก
ต่อไปผมสิเศร้ากินเหล้าเมายาแล้วล่ะแม่
จ้าเขากินเหล้าเมายา
สิเป็นคนโหผู้ดีเนาะ
เออเป็นคนหูผู้อยากกินเหล้าเมายา
เออโอ้ย
ขอยากกินไปหากินน้ำทอมไส้หาดดงตาลเพื่อกวนละร้อย
โอ้ยบ่ไปดอกอีมิวสิกมันจองแล้ว ไม่ใช่นกเราก็อยู่นั่น